ช่างจุ้ยก็ได้ซ่อมรถรุ่นใหม่ไปเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ยรถรุ่นเก่าบ่มีให้ซ่อมแล้วรุ่น7รุ่น8ก็ เฮ็ดบ่เป็นก็จะได้เฮ็ดรถดาวๆไปซั่นล่ะพี่น้อง วันนี้เจอกับ75รุ่น8
เยอะก็ได้ครับขั้นอยู่อัน ของผมพูด
โอ้
เดี๋ยวนะเป๊ะเลย
ไอ้ของบางนั้นบ่
แม่น
บักกัน ตัวเดียวกันนี่เหรอวะที
เดียวกันนี้ละ
อาการเดียวกัน
บ่เด้คันนั้นเร็วเด้ คันนั้นเร็วแต่ว่าบ่แห้ง
โอ้
ไปเชื่อมได้150นึง
ขุดบ่เข้า
ก็มันเร็วอยู่ คันนี้เนี่ย มันเป็นเชื่อมันเขาบ่ถึงดอกแต่ว่าสาพร้อมเนี่ยอัดสุดๆแล้ว
เออ นี่แหละแล้วว่ามันอยาก ไฟมันคือเฮ็ดดีแท้หัวหน้า โอ้เอาไว้นำหมู่นี่แหละว่าติ
แม่น
เป็นแต่เฮ็ดเบาง่ายแด่อยู่ตัวล่ะ
เฮ็ดอันนั้นมันบ่ครบเลยนี่เสียเด้นี่ มันมีอัน ตัวหนึ่งห้องนี่เสียแล้ว
เออ
อะไรบ่ครบเลยรถเสีย
ก็ย้อนมันสั่งให้ซื้อใหม่มันเฮ็ดของเราเสีย <laughs> ช่าง
อะไรบ่ครบรถเลย
โอ้ปวดหัวเออ
มีรีวาวเนี่ย
นี่เรียกว่าก็บ่ครบ
เสีย เสียใส่บุ
สั่งซื้อใหม่ได้สร้างก็ได้สร้างก็เสียนำกันกับว่าวนั่นล่ะครับ
ไปนำกันแล้วติ
แต่มันสร้างหยังดอกอย่าว่ากันเถอะสร้างเอา
รถเสียใส่บุ รถเสียว่ากันบ่ครบก็ซื้อไว้เล่นตัว
เพราะนั่นแหละ จังอาจารย์พ่อบักกัด ว้าวถอดเดี๋ยวฝนจะตกค่ำอาจารย์จุ้ย อะแล้วจะได้ขึ้น โดดๆดาวๆเถอะลูกเอ้ยพอว่าอย่าไปต่อสู้กับมันหลายสิงสาราสัตว์น่ะ สร้างเสือนั่น เมื่อคืนพ่อก็ไปทื่นเนี่ยอยู่ตรงหงฟ้าสองกลม เกือบมันมาบ่ได้หัวหน้าซ่าเลย สมมติสามาว่าได้นัดกันก็บ่ได้นัดกันเมื่อนี่ว่าแล้วแล้วมาซะ เดี๋ยวดูผลงานต่อไปนะครับว่าถอดปั๊มออกดูสักหน่อยมันเป็นยังไง
สั่งเอากาแฟโบราณบ่ครับนี่
เออเอา ไหนก็เอามาละ
จักแก้ว1 2 3 4 5
โอ้ยมันเอาสุคนบ่ล่ะเอาแต่พ่อใหญ่นี่ได้กาแฟ
เออเอาหยังเอากาแฟหรือสิเอาน้ำอันไหน
เออสอง
มีนมเย็นบ่ครับ
โอเคนมเย็นหนึ่งกาแฟ
เออ
สี่เนาะ นมเย็นหนึ่งกาแฟสี่ ฮะ นมเย็นสองกาแฟสาม เอานมเย็นสองกาแฟสาม
เอานี่บ่เนี่ยเอาปั้นแล้วคือดีเดี๋ยวจุ้ย เอานี่มาใส่ดีๆลูกเอ้ยถาดเถิดมาใส่น็อตดีๆเพิ่นบ่มีก็ไปเอาของเฮามาใส่
น้ำมันนี่ปั้นเข้าปั้นออกอยู่สามรอบแล้วเด้
เออเอาใจเย็นนับหนึ่งกันไหมเสียเฮ้ยเสียจังไดล่ะ ไปถอดปั๊ม
น้ำมันสี่ถังนี่เฮียไปเฮียมาจนสิ <laughs> บ่เหลือพอสามถังแล้ว ปั่นเขาปั่นออกดุโพด
เอาอย่างเนี้ย
ไอ้ นมเย็นของสร้าง